บริษัท แบกซ์เตอร์ เฮลท์แคร์ ประเทศไทยจำกัด เราถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยค่ะ และเราคิดว่าในชนบทที่ห่างไกลยังต้องการการพัฒนา เราจึง นำโครงการชีวิตสดใสสังคมไทยยั่งยืน ขึ้นมา ซึ่งในโครงการนี้เราร่วมกับสมาคมพัฒนาประชากรและชุมชน ในการจัดโครงการร่วมพัฒนาหมู่บ้าน หมู่บ้านที่เราเลือกที่จะลงโครงการนี้ก็คือหมู่บ้านตะเภาหนุนนะคะอำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองนครราชสีมา 75 กิโลเมตร มีประชากร อยู่ทั้งหมด 530 คนค่ะ หลักการในการพัฒนาที่เรามองอยู่มีอยู่ 5 ด้านค่ะ ทางด้านสังคม เศรษฐกิจนะคะ การศึกษา สิ่งแวดล้อม และก็สุขอนามัย ส่วนที่สำคัญ 2 ด้านแรกก็คือทางด้าน สังคมและเศรษฐกิจนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าทางโครงการเองอยากจะ ให้ประชาชนในชุมชนเองเนี่ยสามารถมีรายได้ที่เพียงพอโดยการไปส่งเสริมอาชีพนะคะในสิ่งที่ตัวเองถนัด แล้วก็สามารถที่จะทำรายได้จากอาชีพที่ตัวเองทำซึ่งจะทำให้การพัฒนาของสังคมจะยั่งยืนขึ้นค่ะ ส่วนทางด้านภาค การศึกษาเองเราก็ได้ร่วมมือกับโรงเรียนว่า วัดบ้านตะเภาหนุนนะคะ ซึ่งโรงเรียนเอง เราจะทำอย่างไรให้ชุมชนและเด็กๆในชุมชนทั้งหมดได้เข้าเรียนได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่อง บริษัทเองก็ได้ให้ทุนการศึกษาสำหรับนักเรียน ตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมจนถึงปริญญาตรี เพื่อเขาจะได้กลับมาเป็นกำลังสำคัญสำหรับชุมชนต่อไป ทางด้านสุขอนามัยค่ะ เราก็ได้ร่วมมือกับทางด้านโรงพยาบาลโนนแดงในการออก ตรวจเพื่อดูแลทางด้านสุขภาพกับชุมชน พร้อมกับให้การศึกษาทางด้านสุขอนามัย อันนั้นก็เป็นภาพทางด้านสุขอนามัยที่เรา ร่วมมือ ส่วนสภาพแวดล้อมนะคะ สิ่งที่เรามองอยู่ก็คือการทำอย่างไรให้หมู่บ้านเรา มีต้นไม้ มีทุกอย่างให้ ครบถ้วน เราก็ร่วมมือกับทางด้านวัดค่ะ ในการรณรงค์ในการปลูกต้นไม้ เพื่อจะทำให้สภาพสิ่งแวดล้อมของหมู่บ้านเองดีขึ้น ค่ะ บริษัท แบกซ์เตอร์ เองเราหวังว่าโครงการของเราเป็นโครงการเล็กๆที่เริ่มต้น คงจะมีประโยชน์ต่อสังคมไทย ดังเช่นวิสัยทัศน์ของบริษัทเองในการที่จะ ช่วยรักษาชีวิตผู้ป่วยให้ยืนยาวอย่างมีคุณภาพ